สวัสดีค่ะ ชื่อนางกุลธิดารัศมีนะคะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกค่ะ
ผมนายสมเกียรติรัศมี ทำงานบริษัทเมืองไทยแคปปิตอลจำกัดมหาชน เป็นผู้จัดการฝ่ายกิจการสาขาดูแลพนักงานทั่วประเทศครับ
อ๋อปกติจะมีบ้านพักอีกหลังหนึ่งค่ะ อยู่ในตัวเมืองพิษณุโลก พอดีมีที่อยู่ตรงนี้แล้วพ่อเขาชอบปลูกต้นไม้ แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวอายุมากขึ้น ออกมาอยู่นอกเมืองดีกว่า ก็เลยวางแผนที่จะสร้างบ้านอีกหลังหนึ่ง ก็จนกระทั่งได้บ้านหลังนี้ ลูกสาวเป็นคนชอบแบบ แล้วก็ให้สิทธิ์เขาเลือกตามใจชอบ คือถ้าเขาชอบเขาคงจะอยู่นานกว่าเรา ไปเจอแบบบ้านของบริษัท พี ดี House ก็เลยได้ติดต่อประสานงานกับคุณจอย ได้ได้แบบนี้มาซึ่งเป็นแบบสองชั้นครึ่งก็พอใจ ก็เลยตัดสินใจสร้างในที่ดินที่เรามีอยู่ ก่อนที่จะไปตัดสินใจสร้างบ้านกับบริษัท พี ดี House เนี่ย คือจากเส้นทางในเมืองตัวเมืองพิษณุโลกกว่าจะมาถึงตรงเนี้ย มีบริษัทสร้างบ้านหลายบริษัทเลย เคยไปนั่งคุยแล้วเรามีความรู้สึกว่าเราเป็นคนจะสร้างบ้าน แล้วเราก็ไม่มีความรู้ เราก็อยากให้บริษัทที่เขามีความเชี่ยวชาญในการก่อสร้างแนะนำเรา แต่ปรากฏว่านั่งคุยกันมันเหมือนกับที่คุณถามมาคุณไม่รู้อะไรเลยเหรอ ก็ใช่ไง ถ้าเรารู้เราก็ไม่ถาม <laughs> ก็เลยไม่ได้ตกลงกับใครเลย จนกระทั่งไป ที่เซ็นทรัลพิษณุโลก แล้วก็มีงานออกบูธ เดินผ่านมาตั้งหลายบูธ จนกระทั่งมาเจอบูธของ พี ดี จากแบบบ้านที่โชว์อยู่ เรารู้สึกนี่คือใช่ คือตอบโจทย์ของครอบครัวได้ ก็เลยลองคุยดู พอเราคุยกับ พี ดี แล้วเราเข้าใจ เราได้รับคำแนะนำที่คนไม่รู้ก็จะรู้ แล้วก็มานั่งคุยกันในครอบครัวว่าตกลงสร้าง พ่อเขาก็บอกว่าโอเคให้แม่ไปติดต่อจัดการได้เลย จนกระทั่งนัดทำสัญญา ก็ไปทำบริษัทก็บริการลูกค้าก็ไปที่โรงเรียน
ให้เขาเลือกนะให้เขาตัดสินใจลูกสาวชอบคุณแม่เขาชอบ เราก็โอเคได้ผมไม่ได้สติ๊กอะไรครับเขาก็มาคุยให้ฟังเราก็บอกแล้วแต่ตัดสินใจเลย
สี่ห้องนอน สามห้องน้ำ แล้วก็มีห้องครัว ห้องแม่บ้าน ห้องพระ แล้วเราก็ยังได้พื้นที่ใช้สอยใต้ถุนบ้านทั้งหมด ก็เหมือนกับข้างล่างเนี่ยเป็นหนึ่งชั้นของเรา ชั้นสอง แล้วก็ชั้นสามที่เป็นห้องนอน ก็เป็นหน้าทีวีก็จะดูข่าวแต่ปกติเนี่ยจะเป็นคนอ่านหนังสือเยอะแล้วตอนนี้ก็จะอ่านนิยายคือการพักผ่อนของเรา
ชั้นล่าง
สวน
แล้วก็สวนรอบๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็มันก็ปลอดโปร่งโล่งได้ดูต้นไม้ได้ตัดหญ้านั่งเล่นใต้ถุน ยกสูงลมมันเข้ามันก็สบายครับ
ประทับใจตั้งแต่ตอนที่เราขอปรับเปลี่ยนอย่างเช่นในแปลนเนี่ยใต้ถุนคือที่จอดรถเราก็ขอปรับเป็นพื้นที่ใช้สอยเปลี่ยนจากครัวบนมาเป็นครัวล่างคือจริงๆอ่ะเราก็เข้าใจว่าการปรับเปลี่ยนเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายแต่พอได้คุยอะฮะไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการหรือผู้ประสานงานก็เอื้อกับลูกค้าแล้วก็บางส่วนที่มันอนุโลมได้ลูกค้าก็ไม่ได้จ่ายเพิ่มอะไรจะคุยกับผู้ควบคุมอะค่ะเขาก็ให้คำตอบเราทุกข้อสงสัยแล้วเขาก็จะพูดเลยว่าอาจารย์ไม่ต้องห่วงครับผมดูแลตลอดเจ้าของบ้านเนี่ยมาดูพัฒนาการได้คือถ้าตรงไหนไม่พอใจหรือมันไม่เป็นไปตามที่ข้อสัญญาอาจารย์สามารถบอกผมได้ตลอด
ช่างเขาก็โอเคนะคุยดีทำดีดูการเริ่มมาทีละ step ละ step ก็เราก็พอใจก็ประทับใจนะครับก็ อยู่ด้วยมีความสุขแล้วก็เราก็ประทับใจครับตรงตามแบบครับตามแบบที่เขาให้มาแล้วก็ก็ก็ดูดีครับใครมาก็ชมว่าบ้านสวยสวนสวย ครับ
ความหมายของบ้านก็คือที่อยู่อาศัยตลอดชีวิตไปจนถึงลูกหลานนะฮะ
คำว่าบ้านนะฮะมันก็มาเจอกันมาทำกิจกรรมร่วมกันมาอยู่ด้วยกันนะครับเห็นหน้าเห็นตากันทานข้าวกัน อยู่อย่างมีความสุขกับครอบครัวบ้านมันก็ทำให้เรามีกิจกรรมบางทีก็สิ้นปีสงกรานต์น้องรวมญาติบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับสถานที่พบปะกัน
อย่างอาจารย์ที่โรงเรียนนะนะคะพอเขาทราบว่าเราเลือก พี ดี House เนี่ยเขาก็ถามตลอดเลยว่าไม่แพงเหรอเพราะว่าข้างบ้านนะเป็นคุณหมอเขาก็ใช้บริษัท พี ดี เนี่ยแต่ตัวเขาเนี่ยเหมือนกับว่าเขาสู้ราคาไม่ไหวก็คือเงินเดือนครูเราก็เข้าใจก็เลยบอกเขาไปว่าถ้าเทียบราคาคือความแพงไม่แพงเนี่ยมันอยู่ที่ความพอใจถ้าราคานี้สำหรับบางคนคิดว่าแพง แต่มันคุ้มค่ากับการที่เราไม่ต้องไปทะเลาะกับช่างก่อสร้าง เราไม่ต้องไปทำไปแล้วแล้วแล้วต้องมารื้อเราก็คิดว่ามันคุ้มค่าแล้วก็พยายามจะบอกเพื่อนบอกคนรู้จักทุกคนที่มาปรึกษาเราว่าดีไหมตอบโจทย์ได้ไหมก็จะบอกว่าดีมาก
เราต้องพิจารณา เลือก แบบเลือก ประโยชน์ใช้สอยของบ้านแล้วก็เลือกบริษัทนะครับดูที่ช่างทำงานทีมงานเขาก็ดีให้ปรับโน่นปรับนี่แก้ไขตรงไหนเขาก็ประสานงานได้ทำให้ได้ทุกอย่างแล้วก็รูปแบบบ้านเรื่อง วัสดุการใช้สอยอะไรเราก็คิดว่ามันก็โอเคนะครับ
PD House เราสร้างบ้านเพื่ออนาคต